สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในเอกสารสำคัญตัวหนึ่งครับ เป็นเรื่องหุ้นกู้ของบมจ BTS Group Holdings หรือ BTS Group ที่เรารู้จักกันดีครับ เอกสารที่ว่าเนี่ยคือ Fact Sheet หรือข้อมูลสรุปการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเขา ดูเผินๆก็เหมือนเอกสารทั่วไป แต่มีรายละเอียดน่าสนใจเยอะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญกันครับ ทั้งลักษณะดอกเบี้ย ความเสี่ยงต่างๆ ให้เห็นภาพชัดๆ เข้าใจง่ายๆกันไปเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าหุ้นกู้ที่ BTS Group เสนอขายรอบนี้เนี่ยมีรายละเอียดข้อกำหนดอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเมื่อดูจากสถานะบริษัทตอนนี้ กับเรื่องที่ว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรต่อ อันนี้สำคัญมากค่ะสำหรับคนสนใจลงทุน
โอเคครับ งั้นเริ่มเลยนะ เอกสารบอกว่าเป็นหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือ ไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกัน และก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ อันนี้ดูเอ่อเป็นสเปคมาตรฐานทั่วไปนะครับ
ค่ะ เป็นรูปแบบที่เห็นได้บ่อย
แต่เอ๊ะจุดที่น่าสนใจคือ เสนอขายพร้อมกัน สอง ชุดเลยทำไมต้องออก สอง ชุดพร้อมกันล่ะครับ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
อ๋อค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ การออกสองชุดพร้อมกันแต่ว่าอายุกับดอกเบี้ยต่างกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ลงทุนนะคะ บางคนอาจจะอยากลงทุนสั้นๆ บางคนอาจจะรับความเสี่ยงได้นานกว่า ชุดแรกนี่อายุ สอง ปีค่ะ ครบกำหนดปี เจ็ดสิบ ส่วนอีกชุดหนึ่งสาม ปี ครบปี เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการให้ตัวเลือกนี่เองแล้ว แล้วดอกเบี้ยล่ะครับ แต่ละชุดให้เท่าไหร่
ชุด สอง ปีให้ดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ ส่วนชุด สาม ปีขยับขึ้นมาหน่อยเป็น สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ
โอ้ ครับครับ ก็คือตัวที่ยาวกว่า ดอกเบี้ยสูงกว่านิดหน่อยตามหลักทั่วไปเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ก็สมเหตุสมผลเพราะการลงทุนนานกว่ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็เลยชดเชยด้วยผลตอบแทนที่สูงขึ้นเล็กน้อย ทั้งสองชุดนี่จ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มาตรฐาน แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขให้บริษัทไถ่ถอนคืนก่อนกำหนดได้นะคะ คือซื้อแล้วก็ต้องถือไปจนครบกำหนดเลยค่ะ
ชัดเจนครับ ไม่มี call option เนาะ แล้วเงินที่ได้จากการขายหุ้นกู้ครั้งนี้ล่ะครับ ก้อนใหญ่พอสมควร เขาจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับ
ตามเอกสารนะคะ วัตถุประสงค์หลักๆ เลย คือเอาไปชำระคืนหนี้เดิมค่ะ
หนี้เดิม
ใช่ค่ะหนี้ที่เกิดจากการออกตราสารหนี้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ชุดเก่าๆ หรืออาจจะเป็นพวกตั๋วแลกเงินหรือ บี อี ที่บริษัทเคยออกไว้ก่อนหน้า หรืออาจจะรวมถึงการไปทดแทนเงินคงคลัง ที่อาจจะสำรองจ่ายหนี้พวกนี้ไปก่อน คือสรุปง่ายๆ ก็เหมือนกู้ใหม่ไปโปะหนี้เก่านั่นแหละค่ะ
Refinance อ๋อ เป็นการ refinance นี่เอง โอเคครับ ทีนี้เรื่องสำคัญมาก ๆ อีกเรื่องคือ rating อันดับความน่าเชื่อถือนี่เป็นยังไงบ้างครับ น่าเชื่อถือแค่ไหน
เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ Tris Rating เขาจัดอันดับหุ้นกู้ทั้งสองชุดนี้ไว้ที่ บี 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 plus ค่ะ
บี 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 plus
ค่ะ แล้วก็แนวโน้มอันดับเครดิตเป็น stable หรือคงที่ อันนี้ข้อมูลนะวันที่ ยี่สิบหก สิงหา หกแปด นะคะ ระดับ บี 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 plus เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับลงทุนได้หรือ investment grade
Investment Grade ก็คือลงทุนได้แต่
แต่ก็ไม่ใช่ระดับสูงๆ แบบ Triple A หรือ Double A นะคะ ก็ต้องเข้าใจว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ตามลักษณะของบริษัทเอกชนทั่วไป ไม่ใช่พันธบัตรรัฐบาลค่ะ
ครับครับ เข้าใจครับ บี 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 plus และในเอกสารเหมือนมีเปรียบเทียบดอกเบี้ยกับตลาดด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เขามีข้อมูลณวันเดียวกันคือ ยี่สิบหก สิงหา หกแปด มาให้ดูว่าหุ้นกู้เอกชนอื่นในตลาดที่เรตติ้ง บี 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 plus เหมือนกันเนี่ย รุ่น สอง ปี วาย ที เอ็ม เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนรุ่น สาม ปีเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นหุ้นกู้ BTS ชุดนี้ สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์กับ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดนิดหน่อยณวันนั้น
ใช่ค่ะ ก็อาจจะมองว่าเป็นการให้ผลตอบแทนที่จูงใจกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย
อืม ก็น่าสนใจ
แต่ต้องย้ำนะคะว่าค่าเฉลี่ย วาย ที เอ็ม ในตลาดมันเปลี่ยนตลอดเวลา ตัวเลขนี้เป็นแค่ข้อมูลณจุดนั้น แล้วก็เรตติ้ง บี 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 plus หรือดอกเบี้ยสูงกว่าค่าเฉลี่ย ไม่ใช่การันตีว่าจะไม่ผิดนัดชำระหนี้นะคะ เป็นแค่ข้อมูลประกอบเฉยๆ
แน่นอนครับ ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย และมีเงื่อนไขทางการเงินอะไรที่สำคัญสำคัญที่ผู้ลงทุนควรรู้เป็นพิเศษอีกไหมครับ เกี่ยวกับหุ้นกู้ชุดนี้
มีค่ะ มีข้อกำหนดสำคัญในเงื่อนไขสิทธิเลย คือเรื่องการดำรงอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ไอ ดี อี ratio นะคะ
ไอ ดี อี ratio
ใช่ค่ะ เขากำหนดว่าบริษัทต้องรักษาอัตราส่วนนี้ไม่ให้เกิน สองจุดห้า เท่าตลอดอายุหุ้นกู้
สองจุดห้า เท่า อัตราส่วนนี้มันบอกอะไรเรา แล้วตอนนี้ BTS อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัว ไอ บี ดี อี นี้มันบอกว่าบริษัทมีหนี้ที่มีดอกเบี้ยเยอะแค่ไหนเมื่อเทียบกับส่วนทุน ยิ่งสูงก็ยิ่งเสี่ยง การกำหนดเพดาน สองจุดห้า เท่าก็เหมือนเป็นการควบคุมไม่ให้บริษัทก่อหนี้มากเกินไปอะนะคะ ส่วนข้อมูลล่าสุดณสิ้นไตรมาสหนึ่งปี หกแปด หกเก้า หรือ สามสิบ มิถุนาหกแปด เนี่ย อัตราส่วนนี้ของ BTS Group อยู่ที่แค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่าเองค่ะ
หู ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เทียบกับเพดาน สองจุดห้า นี่ยังห่างกันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าต่ำมาก ยังมีช่องว่างอีกเยอะ แต่ก็เป็นจุดที่ต้องคอยดูต่อไปนะคะ เพราะถ้ามีการลงทุนใหญ่ ๆ ในอนาคต ตัวเลขนี้ก็อาจจะขยับขึ้นได้ค่ะ
ครับครับ น่าสนใจ แล้วใครเป็นคนช่วยขายบ้างครับรอบนี้ เห็นรายชื่อผู้จัดจำหน่ายเยอะเลย
มีหลายเจ้าเลยค่ะ แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรก ขายทั้งรายย่อยและสถาบัน ก็จะมีแบงก์ใหญ่ ๆ กรุงเพชร กรุงไทย กสิกรไทย รวมบลกสิกร ไทยพาณิชย์ รวมบล InnovestX ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มจะเน้นขายนักลงทุนทั่วไปอย่างเดียว ก็มี ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เกียรตินาคินภัทรรวมแบงก์ด้วย Asia Plus ยวนต้า Maybank เค จี ไอ แล้วก็กรุงไทย Xpring ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีข้อสังเกตนิดหน่อยค่ะ คือผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้กรุงไทย กับผู้จัดจำหน่ายหลายรายเลย เช่น กรุงเทพ กรุงไทย กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ เกียรตินาคินภัทรเนี่ย เขาก็มีความสัมพันธ์เป็นเจ้าหนี้ของ BTS Group อยู่แล้วด้วย อันนี้เขาก็เปิดเผยไว้ตามปกติค่ะ
ครับ เป็นข้อมูลที่ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว ส่วนในทะเบียนคือทกรุงเทพ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คือทกรุงไทย ชัดเจนครับ ขอย้ำเรื่องวันเวลาเสนอขายอีกทีได้ไหมครับ เผื่อใครสนใจ
ได้ค่ะ เขาจะเปิดจองซื้อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน แล้วก็ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยา แล้วก็ หนึ่ง ตุลา
ใช่ค่ะ ส่วนวันออกหุ้นกู้คือ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เอาละครับมาถึงเรื่องสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลย คือความเสี่ยงใน fact sheet นี่ระบุไว้หลายข้อเหมือนกัน มีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษบ้างครับ
ถ้าเป็นความเสี่ยงของตัวบริษัท BTS เองนะคะ ที่เอกสารเขายกมา ก็จะมีอย่างแรกความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก พวกสถานการณ์การเมือง ภัยธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดขึ้นก็กระทบธุรกิจได้ อีกเรื่องคือความเสี่ยงจากการพึ่งพาสัญญาระยะยาว คือรายได้หลักมาจากสัมปทาน สัญญาเดินรถ ซ่อมบำรุง ซึ่งมันยาวมาก ถ้าเกิดสัญญาถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี อันเนี้ยกระทบหนักเลยค่ะ
ครับ ครับ เข้าใจได้
แล้วก็มีความเสี่ยงจากการลงทุน เพราะ BTS เขาก็ลงทุนหลายอย่าง อาจจะไม่เป็นไปตามคาด หรือล่าช้างบบานปลายก็เป็นไปได้ค่ะ
ฟังดูก็เป็นความเสี่ยงทางธุรกิจปกติของบริษัทใหญ่ ๆ นะครับ และถ้าเป็นความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้เองล่ะครับ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม เห็นพูดถึงสภาพคล่องด้วย
ใช่ค่ะ อันนั้นสำคัญเลยสำหรับหุ้นกู้เอกชนบ้านเรา หนึ่ง คือความเสี่ยงด้านสภาพคล่องในตลาดรอง คือต้องเข้าใจว่าตลาดซื้อขายหุ้นกู้มือสองบ้านเรา มันเอ่อไม่ได้คึกคักเหมือนตลาดหุ้นนะคะ
ครับ ซื้อขายยากกว่า
ใช่ค่ะ ถ้าเราซื้อมาแล้วอยากขายก่อนครบกำหนด อาจจะหาคนซื้อยากหรือต้องขายราคาต่ำลง โดยเฉพาะถ้าดอกเบี้ยในตลาดมันขึ้น ราคาหุ้นกู้เดิมจะตก และที่สำคัญคือ เอกสารบอกชัดว่า BTS ไม่ได้เอาหุ้นกู้ชุดนี้ไปเทรดในตลาดรองไหนเลยนะคะ
อ้าว ไม่ได้เข้าตลาดรองเลย
ค่ะ ดังนั้นคนที่ซื้อก็ต้องคิดว่าเป็นการลงทุนยาวๆ อาจจะต้องถือจนครบ สอง ปีหรือ สาม ปีจริง ๆ ไม่เหมือนฝากเงินนะคะ
อืม อันนี้สำคัญมาก ต้องพร้อมถือยาว
ค่ะ ต่อมาคือความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ อันนี้เบสิกเลย ถ้าบริษัทมีปัญหาจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ คืนเงินต้นไม่ได้ ก็อาจจะเสียเงินลงทุนไป แม้เรตติ้ง บี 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 plus จะบอกว่าเสี่ยงไม่สูงมาก แต่ก็ไม่ใช่ศูนย์นะคะ
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงที่เรตติ้งอาจจะเปลี่ยนได้นะคะ บี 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 plus วันนี้อนาคตถ้าการเงินแย่ลง ทริสก็อาจจะลดเรตติ้งได้ ซึ่งก็กระทบราคาถ้ามีตลาดรอง แล้วก็สะท้อนความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น
ครับผม
ความเสี่ยงราคาผันผวน ถ้าขายก่อนกำหนด ราคาก็ไม่แน่นอนขึ้นกับตลาดตอนนั้น และอีกข้อที่น่าสนใจมาก ๆ คือ หุ้นกู้ชุดนี้ไม่มีประกัน และที่สำคัญคือ ไม่มีข้อกำหนดห้ามผู้ออกหุ้นกู้นำทรัพย์สินไปเป็นหลักประกันหนี้สินอื่น หรือ no negative pledge ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ไม่มีประกันนี่พอเข้าใจว่าไม่มีอะไรค้ำแต่ไอ้ไม่มีข้อห้ามเอาทรัพย์สินไปค้ำประกันหนี้อื่น หรือ no negative pledge เนี่ย มันมันหมายความว่ายังไงครับ มันกระทบเรายังไง
แต่ถ้ามีมันเหมือนเขาสัญญาว่า ถึงฉันไม่เอาอะไรมาค้ำให้เธอ แต่ฉันก็จะไม่เอาทรัพย์สินดีๆ ไปค้ำให้เจ้าหนี้คนอื่นเหมือนกันนะ ทุกคนจะได้มีสิทธิในทรัพย์สินที่เหลือเท่าๆกัน แต่พอหุ้นกู้ชุดนี้ไม่มี negative pledge ก็แปลว่า ในอนาคตถ้า BTS ไปกู้เงินก้อนอื่น แล้วเอาทรัพย์สินดีๆ ไปค้ำประกันให้หนี้ก้อนนั้น ถ้าเกิดบริษัทแยกขึ้นมาจริง ๆ เจ้าหนี้ที่มีหลักประกันคนนั้น จะมีสิทธิในทรัพย์สินชิ้นนั้นก่อนเราค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเราอาจจะเสียเปรียบเจ้าหนี้รายอื่นที่มีหลักประกันได้ ถ้าบริษัทเอาสินทรัพย์ไปค้ำที่หลัง
ถูกต้องค่ะ มันเพิ่มความเสี่ยงให้เจ้าหนี้ไม่มีประกันอย่างเราขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
โห ชัดเจนเลยครับ เป็นรายละเอียดเล็กๆ แต่สำคัญมาก ขอบคุณครับที่อธิบาย แล้วในเอกสารมีพวกคำเตือนอะไรอื่น ๆ อีกไหมครับ
ก็มีคำเตือนมาตรฐานของกลตค่ะ ที่ย้ำว่าการที่กลตอนุญาตไม่ได้แปลว่ารับรองข้อมูลหรือแนะนำให้ลงทุนนะคะ ต้องตัดสินใจเอง แล้วก็ย้ำว่า Fact Sheet นี่เป็นแค่บทสรุป ต้องไปอ่าน filing กับหนังสือชี้ชวนฉบับเต็มให้รายละเอียดก่อนลงทุนเสมอ
ครับ อันนี้สำคัญมากต้องอ่านฉบับเต็ม
ค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ให้ข้อมูลเสริมมานิดหน่อยว่า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา BTS Group ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้หรือใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้นะคะ
ครับผม ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจไป เอาละครับ ผมว่าเราได้เจาะลึกรายละเอียดสำคัญของหุ้นกู้ BTS Group ครั้งที่ ยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง สอง ชุดนี้กันไปเอ่อค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ ตั้งแต่ลักษณะดอกเบี้ย วัตถุประสงค์ที่เป็น refinance rating บี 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 plus เงื่อนไข ไอ บี ดี ratio แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องสภาพคล่อง กับประเด็น no negative pledge ที่เพิ่งคุยกันไป
ค่ะ ถ้าสรุปอีกทีนะคะ ก็คือไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกัน บี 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 plus มี สอง รุ่น สอง ปี สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์กับ สาม ปี สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์จ่ายดอกทุก หก เดือนหลักๆ คือ refinance ดอกเบี้ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อย แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่อง และการไม่มี negative pledge ค่ะ
การทำความเข้าใจข้อมูลพวกนี้อย่างละเอียดรอบคอบนี่จำเป็นจริง ๆ นะครับ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนิดนึง จากที่เราคุยเรื่อง ไอ บี เอฟ อี ratio ที่ตอนนี้ยังต่ำอยู่มากนะคะ
ครับ
คือถึงแม้ตอนนี้จะดูยังสบายๆ แต่พอมองไปข้างหน้ากับกลยุทธ์ Move Mix Match ของเขา ที่ดูจะต้องใช้เงินลงทุนอีกเยอะในหลายธุรกิจ คำถามคือ เขาจะบริหารหนี้สินระยะยาว กับการเติบโตยังไงไม่ให้ความเสี่ยงมันสูงขึ้น จนไปติดเพดาน ไอ บี เอฟ วี หรือกระทบเรตติ้งในอนาคต การหาจุดสมดุลตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องท้าทายและน่าติดตามสำหรับ BTS ต่อไปค่ะ
อืม เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่น่าสนใจชวนให้ติดตามสถานการณ์ต่อไปจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาฝากก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจหุ้นกู้ชุดนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ